สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจมากชิ้นหนึ่งมาดูกันครับ รายงานสถานการณ์ดัชนีสมรรถนะสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ ตัวนี้จัดทำโดยสผหรือสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาทำความเข้าใจกันครับว่า ดัชนีนี้มันบอกเราอะไรบ้างเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบ้านเรา และผลงานเราเป็นยังไงถ้าเทียบกับโลก เทียบกับปีที่แล้ว และทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญนะครับ เราจะดูกันตั้งแต่ภาพรวม อี พี ไอ สากลเลย แล้วค่อยๆ เจาะมาที่ อี พี ไอ Thailand ที่เขาปรับให้เข้ากับบริบทไทย ดูคะแนนล่าสุดปี หกสิบแปด เทียบกับ หกสิบเจ็ด แล้วก็เอ่อสถานการณ์รายภาคเป็นยังไง มีความท้าทายอะไร ข้อเสนอแนะที่น่าสนใจจากรายงานมีอะไรบ้าง ที่น่าสนใจแวบแรกคือคะแนนรวมปีนี้ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ อันดับในอาเซียนก็เท่าเดิม แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไส้ในจริงๆเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยไหมครับ ตัวดัชนีสมรรถนะสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Performance Index อี พี ไอ ที่ใช้กันทั่วโลกเนี่ยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ ตัว อี พี ไอ ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยเยลกับโคลัมเบียนี่นะคะ ก็เป็นเหมือนเครื่องมือค่ะ ใช้วัดผลงานด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศต่างๆ ทั่วโลกเลยเอ่อคล้ายๆ ไม้บรรทัดวัดว่าแต่ละประเทศเนี่ยจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ดีแค่ไหน เขาจะให้คะแนนตั้งแต่ศูนย์ถึง ร้อย ค่ะ ยิ่งสูงก็ยิ่งดี ในการประเมินล่าสุดเลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพิ่งออกมานะคะ ประเทศไทยเราได้ สี่สิบห้าจุดเจ็ด คะแนน
สี่สิบห้าจุดเจ็ด แล้วอันดับล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
อันดับอยู่ที่ เก้าสิบ ค่ะ จากทั้งหมด ร้อยแปดสิบ ประเทศ ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนั้นเราอยู่อันดับ ร้อยแปด
อ๋อ ดีขึ้นมาพอสมควรเลย
ค่ะ แล้วถ้าเทียบในอาเซียนเราก็ยังอยู่ที่ สาม ค่ะ สอง ปีซ้อนเลยคือ หกสิบห้า กับ หกสิบเจ็ด รองจากสิงคโปร์กับบรูไนเหมือนเดิม
ครับ อันดับดีขึ้นนี่ก็น่าดีใจนะครับ แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมครับ เวลาเปรียบเทียบข้ามปี เพราะเหมือนว่าวิธีการประเมินหรือตัวชี้วัดมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในแต่ละรอบ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นข้อควรระวังสำคัญเลย เพราะบางทีการประเมินทุก สอง ปีเนี่ย เขาอาจจะปรับองค์ประกอบ ปรับวิธีคำนวณทำให้เทียบกันตรงๆ เป๊ะๆ ข้ามปี อาจจะไม่ได้สมบูรณ์นัก แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ของ อี พี ไอ เนี่ย มันไม่ใช่แค่อันดับหรือคะแนนนะคะ แต่มันสะท้อนสมรรถนะ
สมรรถนะ หมายถึงความสามารถในการจัดการ
ใช่ค่ะ ความสามารถในการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมจริง ๆ ของประเทศนั้นๆ คล้ายๆ กับที่เราใช้ จี ดี พี หรือ จี เอ็น พี วัดเศรษฐกิจอะค่ะ ซึ่งทางภาครัฐเองก็ให้ความสำคัญกับตัว อี พี ไอ นี้นะคะ ถึงขนาดว่ามีการนำไปใช้เป็นตัวชี้วัดในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้วย โดยตั้งเป้าไว้เลยว่า คะแนน อี พี ไอ ของไทยเราเนี่ยไม่ควรจะน้อยกว่า ห้าสิบห้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
อ๋อ พอมีเป้าหมายระดับชาติแบบนี้ ก็เลยเป็นที่มาของการที่สผเขาพัฒนา อี พี ไอ Thailand ขึ้นมาเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมครับ เพื่อให้การวัดผลมันเข้ากับบริบทบ้านเรามากขึ้น แต่ก็ยังอิงหลักสากลอยู่
ใช่ค่ะ ก็คือพยายามสร้างเครื่องมือที่มันฟิตกับสถานการณ์กับนโยบายของประเทศไทยเรามากขึ้น แต่ก็ยังคงหลักการเดิมจาก อี พี ไอ สากลไว้อยู่ โดยอิงกรอบของปี สองพันยี่สิบสอง หรือ อี พี ไอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งทางสภาพัฒน์เองก็มองว่า อี พี ไอ Thailand เนี่ยเป็นดัชนีชี้วัดระดับมหภาคที่สำคัญมาก ๆ ตัวหนึ่งเลย สามารถใช้วัดผลการพัฒนาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในภาพรวมได้
เหมือนเป็นตัวแทนด้านสิ่งแวดล้อมเทียบกับ จี ดี พี ด้านเศรษฐกิจอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือเทียบกับดัชนีความก้าวหน้าทางสังคม เอส พี ไอ ก็ได้ มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมใหญ่ ๆ แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับเป้าหมายสากลอย่าง เอส ดี จี หรือพวกดัชนีสุขภาพมหาสมุทร Ocean Health Index ได้ด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูโครงสร้างของ อี พี ไอ Thailand กันหน่อยดีกว่าครับ ว่าเขาให้น้ำหนักความสำคัญกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ได้ค่ะ ตัว อี พี ไอ Thailand ที่อิงกรอบจาก อี พี ไอ สากลปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เขาแบ่งเป็น สาม วัตถุประสงค์เชิงนโยบายหลักๆ ค่ะ แล้วก็น้ำหนักความสำคัญก็ต่างกันไป อันแรกคือด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม อันนี้น้ำหนัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะเน้นเรื่องที่กระทบสุขภาพคนโดยตรงเลย เช่น คุณภาพอากาศสุขาภิบาล น้ำดื่ม โลหะหนัก การจัดการของเสียพวกนี้ค่ะ
ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถัดมาคือด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change อันนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะค่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เน้นหนักไปที่เรื่องการลดก๊าซเรือนกระจกเป็นหลักเลย และสุดท้ายค่ะ ด้านความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ หรือ ecosystem vitality อันนี้น้ำหนักมากที่สุดเลยคือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เกือบครึ่งเลยมะเนี่ย
ค่ะ อันนี้จะครอบคลุมกว้างมากตั้งแต่ความหลากหลายทางชีวภาพ ถิ่นที่อยู่อาศัย ระบบนิเวศ ป่าไม้ พื้นที่ชุ่มน้ำ ทะเล การประมง เกษตรกรรม ไปจนถึงทรัพยากรน้ำเลยค่ะ
ฟังดูแล้วน้ำหนักส่วนใหญ่เทไปทางด้านระบบนิเวศกับเรื่อง climate change นะครับ แล้วภายใต้ สาม วัตถุประสงค์ใหญ่ ๆ นี่ มีตัวชี้วัดย่อยๆ เยอะไหมครับ เห็นว่าต้องรวบรวมข้อมูลจากหลายหน่วยงานมาก
มีทั้งหมด สามสิบสี่ ตัวชี้วัดย่อยค่ะ กระจายอยู่ใน สิบเอ็ด ดัชนีย่อยอีกทีหนึ่ง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ อย่างด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ก็จะดูเรื่องเออการรับสัมผัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าการใช้เชื้อเพลิงแข็งในครัวเรือน การรับสัมผัสโอโซนพวกนี้ ส่วนด้านความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ก็จะมีตัวชี้วัดอย่างเช่น การสูญเสียพื้นที่ป่า สัดส่วนพื้นที่คุ้มครองทางทะเลเป็นยังไง สถานภาพสัตว์น้ำ คุณภาพน้ำผิวดินอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ แล้วข้อมูลพวกนี้มาจากไหนบ้างครับ ตั้ง สามสิบสี่ ตัวชี้วัด
โอ้โห มาจากหลายที่มากค่ะ รวบรวมจากหน่วยงานต่างๆ ถึง ยี่สิบสี่ หน่วยงานใน เก้า กระทรวงเลยทีเดียว
ยี่สิบสี่ หน่วยงาน เก้า กระทรวง แสดงว่าต้องบูรณาการข้อมูลกันน่าดูเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็สะท้อนความพยายามที่จะรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งให้มาอยู่ในภาพเดียวกันค่ะ
เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอาจจะรอคอยมากที่สุด ผลคะแนน อี พี ไอ Thailand ล่าสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นยังไงตั้งครับ คะแนนรวมออกมาที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด คะแนนครับ ซึ่งก็ขยับขึ้นเล็กน้อยจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ได้ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ คะแนน
ค่ะ ขึ้นมาประมาณ หนึ่งจุดสาม คะแนน
ครับ แล้วพอดูรายวัตถุประสงค์หลัก สาม ด้าน ก็พบว่าคะแนนดีขึ้นทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนามัยสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
ใช่ค่ะ ถ้าดูภาพรวมรายด้านก็ดูดีขึ้นหมดเลย ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมจาก ห้าสิบสี่จุดเจ็ด ขึ้นมาเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนี้ขึ้นมานิดเดียวค่ะ จาก เก้าสิบห้าจุดห้า เป็น เก้าสิบห้าจุดหก
อันนี้คะแนนสูงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่อนข้างสูง ส่วนด้านความสมบูรณ์ของระบบนิเวศก็ขึ้นจาก หกสิบสี่จุดเจ็ด มาเป็น หกสิบหกจุดสี่ ค่ะ
อืม ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นในภาพรวมนะครับ
ค่ะ ภาพรวมดูดีขึ้น แต่พอเราเจาะลึกลงไปดูใน สามสิบสี่ ตัวชี้วัดย่อยนี่สิคะ ถึงจะเริ่มเห็นประเด็นที่เอ่มอาจจะน่ากังวลซ่อนอยู่
ยังไงครับ
คือมันมีอยู่ ห้า ตัวชี้วัดค่ะ ที่คะแนนยังอยู่ในระดับน้อย คือต่ำกว่า ยี่สิบห้า คะแนนจากร้อย ซึ่งถือว่าน่าเป็นห่วงมาก แล้วก็ควรจะต้องเร่งรัดขับเคลื่อนเป็นพิเศษเลย
มีตัวไหนบ้างครับ ห้า ตัวนี้ที่คะแนนน้อย
ตัวที่คะแนนน้อยที่สุดเลยนะคะ น่าตกใจพอสมควรคือการบำบัดน้ำเสียค่ะ ได้คะแนนแค่ สองจุดสาม เท่านั้นเอง
ๆ ฮะ สองจุดสาม จากร้อยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สองจุดสาม ต่ำมากจริง ๆ รองลงมาก็เป็นเรื่องสัดส่วนของพื้นที่อนุรักษ์ทางทะเลต่อพื้นที่น่านน้ำไทย อันนี้ได้ สิบเจ็ดจุดสอง คะแนนค่ะ แล้วก็จำนวนพื้นที่คุ้มครองที่ได้รับการประเมินประสิทธิผล อันนี้ สิบแปดจุดสาม คะแนนค่ะ
อืม พวกนี้ก็ยังต่ำกว่า ยี่สิบ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็มีการสูญเสียพื้นที่ป่าได้ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง คะแนน แล้วก็การรับสัมผัสฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ยี่สิบสี่จุดหก คะแนน
พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เกือบจะพ้นโซนน้อยแล้ว แต่ก็ยังคาบเส้นอยู่
ใช่ค่ะ ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ต้องให้ความสำคัญสูงสุดอยู่ดี เพราะมันกระทบสุขภาพคนเยอะมาก
โอ้โห ฟังแล้วการบำบัดน้ำเสียได้แค่ สองจุดสาม นี่น่าตกใจจริง ๆ นะครับ มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรหรือเปล่าครับ คะแนนถึงได้ต่ำขนาดนี้
เป็นไปได้สูงมากค่ะ การที่คะแนนต่ำขนาดนี้ต่อเนื่องกันมา อาจจะชี้ไปที่ปัญหาที่ใหญ่กว่าแค่เรื่องนโยบายอย่างเดียว เช่น อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณสำหรับโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หรือว่าการบังคับใช้กฎหมายในระดับท้องถิ่นที่อาจจะยังไม่เข้มแข็งพอ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปขุดลึกกันต่อไปค่ะ แล้วนอกจากกลุ่มคะแนนน้อย ห้า ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีกลุ่มที่คะแนนอยู่ในระดับปานกลาง คือช่วง ยี่สิ สิบห้าถึงห้าสิบ คะแนนอีก สาม ตัว ที่เราก็ต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน
มีอะไรบ้างครับ กลุ่มปานกลาง
มีเรื่องสัดส่วนของขยะมูลฝอยที่มีการนำกลับมาใช้ประโยชน์ อันนี้ได้ สามสิบแปดจุดหก คะแนน แล้วก็เรื่องทะเลค่ะ คือความสมบูรณ์ของแหล่งหญ้าทะเล สามสิบห้าจุดสี่ คะแนน และความสมบูรณ์ของแนวปะการัง สี่สิบหกจุดสี่ คะแนน
อ๋อ หญ้าทะเลกับปะการังนี่ก็ยังไม่ถึงครึ่งเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด
แล้วเหมือนจะมีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ มีตัวชี้วัดบางตัวที่คะแนนมันลดลงด้วยใช่ไหมครับ ทั้งจังที่คะแนนรวมมันดีขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยเป็นอีกจุดที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะเอ่อน่ากังวลกว่าคะแนนรวมที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยซ้ำไป
เหรอครับ ทำไมถึงน่ากังวลกว่า
เพราะว่ามันมีถึง หก ตัวชี้วัดเลยค่ะ ที่คะแนนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งๆที่บางตัวคะแนนเดิมก็ไม่ได้แย่อะไรมาก แต่การที่มันมีทิศทางลดลงเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มีตัวไหนบ้างครับที่ลดลง
ตัวอย่างที่น่ากังวลนะคะก็คือการสูญเสียพื้นที่ป่า ที่คะแนนลดลงจากปีก่อน ทั้งๆที่เดิมก็ต่ำอยู่แล้วในกลุ่มคะแนนน้อย
อ้าว ป่าไม้แย่ลงไปอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ คะแนนลดลง แล้วก็มีความสมบูรณ์ของแหล่งหญ้าทะเล กับความสมบูรณ์ของแนวปะการังสองตัวนี้คะแนนก็ลดลงเช่นกันค่ะ จากกลุ่มปานกลางก็ลดลงไปอีก นอกจากนั้นก็มีเรื่องการรับสัมผัสก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์อัตราป่วยจากพิษตะกั่วแล้วก็คุณภาพน้ำที่คะแนนลดลงค่ะ
อืม การที่ตัวสำคัญสำคัญอย่างป่าไม้ หญ้าทะเล ปะการัง ขนาดลดลงนี่มันทำให้เราต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่า การที่คะแนนรวมมันดีขึ้นเล็กน้อยเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่
ทำได้ง่ายกว่า หรือเป็นพวก low hanging fruit หรือเปล่า ในขณะที่ปัญหาที่มันแก้ยากๆ หรือปัญหาเชิงโครงสร้างลึกๆ อย่างการรักษาป่าหรือการฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลเนี่ย มันอาจจะยังไม่ถูกแก้ไขอย่างจริงจัง หรือสถานการณ์อาจจะแย่ลงด้วยซ้ำไป
เข้าใจเลยครับ คือมองแค่ภาพรวมคะแนนที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่ได้ ต้องแกะดูไส้ในจริง ๆ ว่าตัวไหนขึ้น ตัวไหนลง เพราะอะไร ทีนี้พอเห็นว่าปัญหาแต่ละด้านมันซับซ้อน แล้วก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ด้วย รายงานก็เลยเน้นว่าการจะยกระดับคะแนน อี พี ไอ ได้เนี่ย มันต้องขับเคลื่อนการแก้ไขลงไปในระดับพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่สั่งจากส่วนกลางอย่างเดียว
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้มีหน้าตาเหมือนกันหมดทั่วประเทศ บริบทแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน รายงานเขาก็เลยวิเคราะห์สถานการณ์รายภูมิภาคออกมาด้วยค่ะ โดยแบ่งเป็น เจ็ด ภาครวมกทม และปริมณฑลเพื่อให้เห็นภาพความแตกต่างตรงนี้ชัดขึ้น
มีตัวอย่างไหมครับว่าแต่ละภาคมีประเด็นเด่นๆ อะไรที่เชื่อมโยงกับตัวชี้วัด อี พี ไอ บ้าง
นี่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องคุณภาพอากาศ ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ก็อาจจะหนักหน่อยทางภาคเหนือช่วงฤดูเผา หรือในพื้นที่อุตสาหกรรมอย่างแถวสระบุรีหรือภาคตะวันออก ในขณะที่โอโซนอาจจะสูงในกทม หรืออีสาน หรือเรื่องขยะ ปริมาณขยะเกิดเยอะสุดก็แน่นอนค่ะ กทม ปริมณฑล ภาคตะวันออก อีสาน แต่ถ้าดูสัดส่วนการกำจัดที่ไม่ถูกต้อง ภาคตะวันออกกลับสูง
อ๋อ ต่างกันไปอีก
ค่ะ ส่วนเรื่อง climate change การใช้พลังงานก็จะสูงในเมืองใหญ่อย่างกทม ปริมณฑล หรือภาคกลางที่มีอุตสาหกรรมเยอะ แต่การปล่อยก๊าซจากภาคเกษตรจะสูงในภาคอีสาน แล้วก็มีงานศึกษาของ ที ดี อาร์ ไอ ที่ชี้ว่า ภาคอีสานกับภาคใต้เป็นกลุ่มที่เปราะบางต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากที่สุดด้วย
แล้วด้านระบบนิเวศล่ะครับ
ระบบนิเวศนี่ชัดเจนเลยค่ะ การสูญเสียพื้นที่ป่าก็จะมากทั้งภาคเหนือกับอีสาน ปัญหาทรัพยากรทางทะเล ทั้งป่าชายเลน หญ้าทะเลปะการัง ก็จะกระจุกตัวอยู่ทั้งภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคตะวันตก ส่วนคุณภาพน้ำผิวดินที่แย่สุดก็กทม ปริมณฑลค่ะ ส่วนที่ค่อนข้างดีกว่าก็จะเป็นภาคตะวันตก อีสาน ใต้
พอเห็นภาพเลยครับว่าปัญหาแต่ละพื้นที่มันเฉพาะเจาะจงจริง ๆ การมีข้อมูลรายภาคแบบนี้ก็คงช่วยให้การวางแผนแก้ไขมันตรงจุดมากขึ้น
ใช่ค่ะ รายงานเขายังเสนอแนวคิดไปอีกขั้นด้วยนะคะว่า อาจจะต้องมีการให้น้ำหนักความสำคัญของตัวชี้วัด อี พี ไอ ที่แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคด้วยซ้ำเพื่อจะได้ระบุพื้นที่เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ได้ชัดเจนขึ้น
เช่น
เช่น ภาคเหนืออาจจะต้องเน้นเรื่องการสูญเสียพื้นที่ป่าเป็นพิเศษ หรือภาคใต้เน้นเรื่องทรัพยากรทางทะเล เพื่อให้การวางแผนการจัดสรรทรัพยากร มันตรงกับปัญหาหลักของพื้นที่นั้นๆจริง ๆ ค่ะ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ แต่การจะขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ลงไปในระดับพื้นที่จริง ๆ เนี่ย รายงานก็บอกว่ามันมีความท้าทายอยู่เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในบทที่ ห้า ของรายงานเขาก็สรุปความท้าทายสำคัญสำคัญไว้หลายข้อเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือความซับซ้อนของปัญหาเองที่มันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายหน่วยงานมาก ทั้งระดับนโยบายส่วนกลาง ทั้งระดับปฏิบัติในพื้นที่ ซึ่งการประสานงานตรงนี้ก็ไม่ง่าย
ครับ นึกภาพออกเลย
อย่างที่สองคือ ช่องว่างในการนำไปปฏิบัติค่ะ คือหน่วยงานระดับจังหวัดหรือท้องถิ่นเอง บางทีก็ยังขาดความเข้าใจในตัวชี้วัด อี พี ไอ ว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกับงานที่เขาทำอยู่ยังไง แล้วจะเอาไปใช้วางแผนหรือวัดผลงานตัวเองได้ยังไง แล้วที่สำคัญเชื่อมโยงกันคือ ยังขาดระบบข้อมูลในระดับพื้นที่ ที่จะใช้วัดผลตัวชี้วัดเหล่านี้ ได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็ติดตามความก้าวหน้าได้จริงจังอะค่ะ
อ๋อ คือส่วนกลางมีกรอบ มีตัวชี้วัด แต่พอลงไปพื้นที่ข้อมูลอาจจะยังไม่พร้อม หรือคนยังไม่เข้าใจว่าจะเก็บจะใช้ยังไง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีข้อจำกัดด้านทรัพยากร อันนี้คลาสสิกเลย คือทั้งงบประมาณ ผู้เชี่ยวชาญ องค์ความรู้ เทคโนโลยีในระดับท้องถิ่นก็อาจจะยังมีจำกัด นอกจากนั้นก็มีประเด็นเรื่องการเทียบเคียงกับระดับสากล ว่า อี พี ไอ Thailand ที่เราปรับมาเนี่ย มันอาจจะต้องพิจารณาปรับปรุงให้สะท้อนประเด็นที่นานาชาติให้ความสำคัญมากขึ้นด้วยหรือเปล่า เพื่อให้เปรียบเทียบกับประเทศอื่นได้ชัดเจนขึ้น และสุดท้ายก็คือความท้าทายเรื่องความก้าวหน้าที่ยังช้า อย่างที่เห็นว่าคะแนนรวมมันขยับขึ้นนิดเดียวจริง ๆ แล้วก็ยังมีตัวชี้วัดสำคัญสำคัญที่คะแนนยังอยู่ในระดับน้อย หรือมีแนวโน้มลดลงอยู่เลยค่ะ
ฟังดูแล้วการจะขับเคลื่อนเรื่อง อี พี ไอ ลงไปในระดับพื้นที่นี่เป็นโจทย์ใหญ่จริงๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องข้อมูล เรื่องความเข้าใจของคนทำงานในพื้นที่นี่สำคัญมากเลย รายงานเขามีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมครับว่าจะก้าวข้ามความท้าทายพวกนี้ไปได้ยังไง
มีค่ะ ข้อเสนอแนะหลักๆ เลยจะมุ่งไปที่การเสริมสร้างศักยภาพของหน่วยงานและบุคลากรในพื้นที่เป็นสำคัญเลยค่ะ
เสริมสร้างศักยภาพยังไงบ้างครับ
ก็เช่นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ อี พี ไอ Thailand ผ่านการสื่อสารในรูปแบบที่มันเข้าใจง่ายๆ ไม่ใช่แค่เอกสารวิชาการหนาๆ อาจจะเป็นอินโฟกราฟิก หรือคลิปวิดีโอสั้นๆ การจัดอบรม การสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างพื้นที่ หรือการสร้างผู้รู้ต้นแบบในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งการเสนอให้พัฒนาหลักสูตรเรื่องนี้ในสถานศึกษาไปเลยค่ะ
อ๋อ คือเน้นสร้างความเข้าใจตั้งแต่ต้นทางเลย
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบข้อมูลและการรายงานผลในระดับพื้นที่ ให้มันมีความพร้อม มีความชัดเจน ใช้งานได้จริง แล้วก็เชื่อมโยงกับระบบของส่วนกลางได้ด้วย
ดูเหมือนจะต้องเน้นไปที่การสร้างคนให้เข้าใจ และสร้างระบบให้รองรับในพื้นที่เป็นหลักเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การเผยแพร่ข้อมูล อี พี ไอ Thailand ให้มันกว้างขวางออกไปมากกว่านี้ ให้ทุกภาคส่วนได้รับรู้ไม่ใช่แค่หน่วยงานภาครัฐ เพื่อสร้างความตระหนักแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วม การสนับสนุนจากภาคเอกชน ภาคประชาสังคมด้วย รวมถึงการสนับสนุนให้เข้าถึงแหล่งทุน และทรัพยากรที่หลากหลายมากขึ้น อาจจะทั้งในและต่างประเทศ ไม่ใช่พึ่งพางบประมาณแผ่นดินอย่างเดียว และข้อเสนอที่น่าสนใจมากอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือ ควรจะนำผลการประเมิน อี พี ไอ Thailand เนี่ยไปใช้ประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณของประเทศด้วย
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากครับ ใช้เป็นเกณฑ์ในการให้เงิน
ประมาณนั้นค่ะ คือให้น้ำหนักกับการแก้ไขปัญหาในตัวชี้วัดที่คะแนนยังน้อยมากๆ หรือตัวที่มีแนวโน้มลดลง เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณ หรือเงินภาษีของเราเนี่ย มันตรงเป้าตรงจุดที่เป็นปัญหาเร่งด่วนจริง ๆ มากขึ้น
โอ้ อันนี้ถ้าทำได้จริงก็น่าจะดีมากเลยนะครับ คือใช้ดัชนีเป็นเข็มทิศจริง ๆ ในการจัดลำดับความสำคัญและจัดสรรทรัพยากร ไม่ใช่แค่ทำรายงานออกมาสวยๆ แล้วก็เก็บขึ้นหิ้งไป
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการทำให้ อี พี ไอ Thailand เป็นเครื่องมือที่มีชีวิตชีวา ที่ถูกนำไปใช้ในการตัดสินใจ ในการขับเคลื่อนการทำงานจริง ๆ เพื่อเป้าหมายคือการยกระดับสมรรถนะในการจัดการสิ่งแวดล้อมของประเทศให้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเลขคะแนนลอยๆ ที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะ
ครับผม สรุปจากการที่เรามาเจาะลึกรายงาน อี พี ไอ Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้กันนะครับ ก็ได้เห็นภาพรวมว่า ถึงแม้คะแนนรวมของประเทศไทยเราจะดีขึ้นเล็กน้อย มาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ด คะแนน แต่ก็ยังมีประเด็นท้าทายสำคัญสำคัญซ่อนอยู่เยอะเลย โดยเฉพาะในตัวชี้วัดที่คะแนนยังอยู่ในระดับน้อยมากๆ อย่างเรื่องการบำบัดน้ำเสียที่ได้แค่ สองจุดสาม คะแนน หรือเรื่องการอนุรักษ์ทางทะเล การสูญเสียพื้นที่ป่า แล้วก็ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่คะแนนก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร แถมบางตัวอย่างป่าไม้ ทะเล คะแนนกลับลดลงด้วยซ้ำ แนวทางการขับเคลื่อนการแก้ไขลงสู่ระดับพื้นที่นี่เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆครับ แต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งเรื่องความเข้าใจของคนในพื้นที่ เรื่องระบบข้อมูล แล้วก็เรื่องทรัพย์สินซึ่งทั้งหมดนี้มันก็หมายความว่า เรามีกรอบ มีเครื่องมือในการประเมินที่ดีขึ้น ชัดเจนขึ้นแล้วล่ะครับ แต่การจะเปลี่ยนให้เป็นผลลัพธ์ด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นจริงๆเนี่ย มันต้องอาศัยการลงมือทำอย่างจริงจัง แล้วก็ความร่วมมือจากทุกๆ ฝ่าย ทั้งระดับชาติ ระดับภาค และที่สำคัญคือระดับท้องถิ่นเลยครับ
ค่ะ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนให้คิดต่อยอดไปอีกนิดนึงค่ะ จากเรื่องความท้าทาย โดยเฉพาะข้อจำกัดในการขับเคลื่อนระดับพื้นที่ กับเรื่องทรัพยากรที่รายงานเขาพูดถึงไว้เนี่ยค่ะ มันทำให้เกิดคำถามว่าประเทศไทยเราจะสามารถแสวงหารูปแบบความร่วมมือใหม่ ๆ หรือว่าแหล่งทุนสนับสนุนที่มันสร้างสรรค์มากกว่าการรองงบประมาณภาครัฐตามปกติได้ยังไงบ้าง
ความร่วมมือหรือแหล่งทุนใหม่ๆ เช่นอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะเป็นการร่วมมือกับภาคเอกชนในรูปแบบที่จริงจังมากขึ้น การเข้าถึงกองทุนสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ หรือแม้แต่การสร้างกลไกทางการเงินใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงกับการลงทุนสีเขียวในระดับพื้นที่ เพื่อมาเร่งรัดการพัฒนาในประเด็นที่คะแนนเรายังน้อยมากๆเหล่านี้ค่ะ และที่อาจจะสำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราจะทำยังไงให้การปรับปรุงสุขภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการมีน้ำสะอาดขึ้น การมีอากาศดีขึ้น การมีป่าที่สมบูรณ์ขึ้นเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงและแสดงให้เห็นผลกระทบเชิงบวก ต่อความเป็นอยู่ที่ดีทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ
อ๋อ หมายถึงทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องปากท้องของเขาด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนรวมไกลตัวหรือเป็นภาระ
ใช่เลยค่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น มันช่วยให้เขามีรายได้ดีขึ้น มีสุขภาพดีขึ้น ลดค่าใช้จ่ายได้จริง ๆ ถ้าเราทำตรงนี้ได้ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้การพัฒนาสิ่งแวดล้อม มันยั่งยืนได้จริง ๆ จากระดับฐานรากเลยก็ได้นะคะ ซึ่งนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจ และทิ้งท้ายไว้ให้คิดต่อได้ดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ